สวัสดีครับพี่หมอมาศครับสวัสดีครับพี่หมอมาศครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับพบเราสองคนนะครับแล้วก็พบกับเรื่องราวดีๆสาระดีๆในรายการ Smart Lifestyle นะครับวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนลดภาวะการอักเสบของเซลล์ครับวันนี้นะครับเรามาพูดในเรื่องราวของ
อืม อืม
Hormone นะครับเพราะว่า
อืม
Hormone เนี่ยก็มีบทบาทสำคัญ
อืม
นะครับที่นะครับไปกดหรือไปกระตุ้นหรือไปทำ whatever อะไรต่างๆไปส่งผลที่สมอง
อืม
นะครับทำให้สมองนั้นสั่งการหรือสมองนั้นถดถอยหรือสมองนั้นเกิดปัญหาหลายเรื่องราวฟังดูก็อาจจะต้อง เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะช่วยให้เราดูดีขึ้นนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
อืมถูกต้อง อืม
นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับมีเรียลิตี้นะครับของเรื่องการทำเขาเรียกรอยแผลเป็นนะครับเรามีงานเขาเรียกว่า
ใช่
มันเป็นงานหนึ่ง
ปั้นคุณให้เป็นดาว
ปั้นคุณให้เป็นดาวนะครับเป็นน้องผู้โชคดีนะครับจากทางบ้านนะครับจากบริษัทแอสทาโกเป็นผู้สปอนเซอร์นะครับแล้วก็เขาเป็นหนึ่งใน
เออ ใช่
บุคคลที่โชคดีนะครับได้
อืม
ทำเครื่องนะครับกระตุ้นการสร้างรอยแผลเป็นนั้นให้เรียบเนียนให้ฟูขึ้นบนใบหน้านะครับน่าสนใจมากครับแล้วเราจะได้พบกับน้องเขานะครับส่วนช่วงสุดท้ายวันนี้นะครับจะมีขั้นตอนการบูรณะปฏิสังขรณ์ผิวเพราะปัญหาของคนที่มีรอยแผลเป็นจากหลุมสิวแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ 5 องศาบนใบหน้านี่แหละแต่มันทำให้เราหม่นหมองรู้สึกว่าไม่สดใสซะเลยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาปุ๊บวันนี้นะเรามาดูเลยว่าเขาบอกสมองนะครับที่เกี่ยวข้องกับ
อืม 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 อืม
Hormone
ใช่
และ Hormone เนี่ยมาทำให้เกิดปัญหากับสมองในแง่มุมและเรื่องราวแบบไหนบ้างครับพี่หมอครับ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากทำเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าคนไข้หลายคนดีกว่า
ครับ
ที่มาปรึกษาด้วยปัญหาเรื่องของความงามหรือการที่เราดูเขาเรียกว่าชราภาพไปไม่เหมือนเดิมเนี่ย
เอาจัดเต็ม
นะพอทำให้เจ้าตัวดูดีขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ครับ
หลายคนเนี่ยนะปัญหาไม่จบ
ครับ
ปัญหาไม่จบแล้วคือมันเหมือนกับว่า พอได้อย่างนี้แล้วจะเอาอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ต่อ
อืม
ซึ่งเป็นเพราะว่า เราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหามาจากจิตใจ
ครับ
มาจากภายใน แล้วเขาไม่รู้
อืม
นะแล้วพอเราได้พูดแล้วเราได้คุยเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทางกายภาพของเขาเนี่ยเกิดจากวิธีคิดของเขานี่แหละ
อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะมันส่งผลต่อสิ่งที่เขาเป็นอยู่ยังไงนะเพราะเขาไม่นึกว่ามันจะเกิดผลได้
อืม
รุนแรงขนาดนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยอยากเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวพันและก็เกี่ยวข้องกันยังไงนะก็คือเรื่องราวของสมองกับ Hormone ของเรานะ
ครับ
ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องบอกกันว่า โดยปกติแล้วนี่นะ
อืม
สมองของเราเนี่ยนะครับเราก็จะทำหน้าที่ในการใช้ความคิดถูกไหมเราจะรู้ว่าสมองใช้ความคิดควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกายหรือขยับกล้ามเนื้อหรือระบบประสาทอัตโนมัติแต่ว่าสมองยังมีผลอยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ซึ่งไปควบคุมการทำงานของ Hormone ด้วย
อืม
นะครับซึ่ง เราเคยคุยเรื่อง Hormone เนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วก็พบว่าเจ้าตัว Hormone เนี่ยนะครับมันก็มีผลต่อการทำงานของร่างกาย
อืม
หลายระบบนะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงจากเด็กเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่เป็นชราจากชราจนอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าผลของ
อืม อืมครับ
Hormone เหล่านี้นะครับนะมันก็ถูกควบคุมโดยสมองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ทำงานกับอย่างใกล้ชิดกับสมองเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะนำเรื่องราวของสมองซึ่งเป็นอวัยวะที่เรียกว่า
ครับ
สลับซับซ้อนนะ
อืม
เป็นอวัยวะที่หลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าไปยุ่งกับมันนะอย่างหัวใจปอดตับไตอะไรเนี่ยนะ
ครับ พูดง่ายทำง่าย
อาจจะยังดูแบบตรงไปตรงมาถึงจะเป็นอวัยวะสำคัญแต่ดูเข้าใจง่ายตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนะแต่ว่าสมองเนี่ยโอ้โหเนี่ยแค่ดูรูปนะเห็นไหมแค่ดูรูปสมองเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเวียนหัวแล้วอะ
ครับ ครับ ก็เขาถึงบอกว่าสมองเนี่ยถ้าเกิดเราล้มไม่ดีหรือว่าเราไปโดนอะไรไม่ดีเนี่ยมัน
ใช่
ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันกู่กลับยาก
ใช่
อ๋อ
นะเรามารู้จักสมองกันนิดนึงก่อนละกันว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังว่าสมองเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายของเรายังไงนะครับนะซึ่งสมองเนี่ยนะครับสมองมนุษย์เนี่ยเป็นสมองที่เรียกว่ามีการพัฒนามากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะแล้วลองสังเกตสิสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยสมองมันนิดเดียว
ครับ อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นปลาอย่างเงี้ยมีสมองไหม
อืมมีนะแต่น้อยมาก
มีแต่เราไม่เคยเห็นสมองมันเพราะมันเล็กไงถูกไหมฮะนะสุนัขก็มีสุนัขนี่หัวจะใหญ่ขึ้นนะวันนี้สมองยิ่งใหญ่การความสามารถในการเรียนรู้หรือพัฒนาการมันยิ่งมากขึ้น
อืมใช่ ครับ มี เออ อ๋อถ้าหัวเราโตๆนี่แปลว่าดีนะ
แต่ว่าโตเกินไปก็ไม่ไหวนะ
โอ้ใช่ปักลูกน่าลำบาก
คือปกติเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็สมองโตกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะถ้าโตกว่ามนุษย์ก็เรียกว่าผิดมนุษย์
ครับ เยอะไปนะครับผิดมนุษย์มานานนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ใช่มนุษย์ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสมองส่วนนี้เนี่ยนะครับนะเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงส่วนที่ใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยคือส่วนนี้ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น ซี่เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะร่
อ่า
องสมองเนี่ยนะครับนะอันนี้คือส่วนที่มนุษย์เราพัฒนากว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะแล้วเคยได้ยินคำกล่าวไหมเขาบอกว่ายิ่งซี่สมองรอยหยักรอยหยักของสมองเนี่ย
ครับ อืม เยอะ
มันเยอะยิ่งฉลาดมากขึ้นเท่านั้น
ๆโอ
นะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็พบว่าไม่ค่อยแตกต่างกันหรอกนะครับมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีรอยหยักเหมือนกันแหละเกือบทุกคนแหละไม่ใช่ว่าคนฉลาดหยักมาก
้ เหรอฮะ ครับ
คนไม่ค่อยฉลาดหยักน้อย
แต่พอพี่หมอมาคิดปุ๊บเอ๊ะอยากรู้นะว่าสมองเราอยากเยอะไหมอ๋อนี่รู้แล้วแปลว่าพอๆกัน
เออ พอๆกันแต่ว่าพัฒนาการและการเรียนรู้ของแต่ละคนต่างหากที่ทำให้
ครับ
ความสามารถหรือ ไหวพริบสติปัญญาไม่เท่ากันนะแต่รอยหยักเนี่ยถ้าเป็นมนุษย์มันก็คือไม่ได้แตกต่างกันแต่แน่นอนรอยหยักของมนุษย์ก็อาจจะมากกว่ารอยหยักของสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั่นแหละเพราะว่ามนุษย์เราก็ฉลาดมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะทีนี้สมองนี่นะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
ใน ที่เป็นรอบนอกเนี่ยมันก็ทำงานไม่เหมือนกันอีกนะ ด้านหน้าจะเกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับ
ครับ
ความสามารถในการเรียนรู้หรือ เรื่องของพฤติกรรมอะไรที่เราทำจนสม่ำเสมออย่างเงี้ยก็จะเกิดจากสมองส่วนด้านหน้า
อืม
ส่วนตรงด้านบนเนี่ยนะโซนสีแดงๆนี่นะครับก็จะเป็นสมองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมกล้ามเนื้อทักษะของกล้ามเนื้ออะไรทั้งหลาย
อืม อ๋อ
ส่วนสีเขียวๆก็คือมันอยู่ข้างหูเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการได้ยิน
อืม
การรับรู้เรื่องภาษาอย่างได้ยินเนี่ยได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตอื่นอาจจะได้ยินเสียง แต่ได้ยินแล้วแยกเสียงเป็นภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาฝรั่งภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนี่ก็คือเกิดจากทักษะการเรียนรู้ก็จะอยู่กับสมองตรงนี้อีกนะครับส่วนด้านหลังนะสีม่วงๆอยู่ที่ด้านหลังเนี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการมองเห็น
อืม ครับ อืม อ๋อ
อย่างเงี้ย ใช่เพราะฉะนั้นสัตว์ทุกตัวอาจจะมองเห็นแต่มนุษย์อาจจะมองเห็นแล้วบอกได้ว่าไอ้ภาพนี้เคยเห็นมาก่อนหรือไอ้สิ่งที่เห็นอันนี้จดจำแล้วก็ก๊อปปี้ลอกเลียนแบบได้
อ่า
หรือบอกได้ว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี้ยมันเรียกว่าอะไรหรือเห็นแล้วรู้ว่าเอ้ยไอ้นี่มันคือตัวอักษรเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทยก็เกิดจากการเรียนรู้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมองของมนุษย์มันก็จะมีพัฒนาการมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น
อืม อื ม
ทีนี้ถัดจากสมองส่วนรอบๆอันนี้ซึ่งมนุษย์เรามีแต่สิ่งมีชีวิตอื่นมันจะไม่มีเพราะมันจะไม่มีการเรียนรู้และจดจำแล้วก็
ครับ อืม
เรียกว่าพัฒนาการได้มากนักนะครับแต่ว่าสมองส่วนกลางอันนี้สิ่งมีชีวิตอื่นๆจะมี
อืม
เพราะว่ามันเป็นความจำเป็นของการมีดำรงอยู่
อืม
เขาเรียกว่าความจำเป็นของการดำรงชีพอยู่นั่นเองนะก็คือสมองตรงส่วนนี้จะควบคุมการหายใจนะสมองเขาเรียกแกนสมองเลยนะครับคือตรงเนี้ยตรงก้านสมองเนี่ยนะครับมันจะควบคุมการหายใจการเต้นของหัวใจนะปัจจัยพื้นฐานทั้งหลายของสิ่งมีชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเขาถึงบอกว่าถ้า
อืม
โดนยิงสมองเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ตายนะถ้ามันไปเฉียวๆไอ้สมองส่วนพัฒนานู่นนะแต่ถ้าเมื่อไหร่โดนแกนสมองมันเสียชีวิตเลยเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานของการดำรงอยู่
โดนแกน โดนเส้น อืม หายใจ
มันอยู่ไม่ได้นะครับหรือว่าเวลาที่สมองเสื่อมเองก็ตามนะสมองเสื่อมเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
อืม อืม
เมื่อเราอายุมากขึ้นสมองมันจะฝ่อลงไอ้ส่วนที่ฝ่อลงคือส่วนรอบนอก
อืม
ดังนั้นพอมันฝ่อลงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรที่เกิดกับการเรียนรู้ของเขามานานก็จะหายไป
เลอะเลือนไป
อย่างเช่นความจำความสามารถในการใส่เสื้อผ้าการผูกเชือกรองเท้าพวกนี้มันหายไปเพราะว่าสิ่งสมองตรงส่วนนั้นมันถูกทำลายไปนั่นเองนะครับนะแต่ว่าเวลามันฝ่อเนี่ยไอ้สมองส่วนตรงแกนกลางเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยฝ่อนะเขาก็ยังมีดำรงชีพอยู่ได้นะครับนะแล้วก็ไอ้สมองตรงส่วนแกนสมองตรงนี้นะครับถัดออกมาเนี่ยจะมีตรงกลางนะค
อืม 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 อืมื
อหมายความว่าเมื่อกี้ในสุดคือตรงแกนสมองแล้วก็นอกสุดแต่ไอ้ตรงกลางเนี่ยคือส่วนที่ควบคุมปัจจัยพื้นฐานอื่นๆนะ
ครับ อืม
เขาเรียกว่าส่วนทาลามัสนะไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยจะควบคุมเรื่องของความหิวนะครับความอิ่มนะหิวน้ำหรือความต้องการทางเพศก็คือเป็นปัจจัยที่เป็นระดับกลางขึ้นมานะครับหรือว่ารู้สึกร้อนรู้สึกหนาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมี
อืม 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 อืม
heat center มี
อืม
cold center นะครับ
อืมมีร้อนมีหนาว
เวลาที่ ใช่เวลาที่เราเป็นไข้ก็ heat center ก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสมองส่วนนี้ก็จะเป็น
เออ
คล้ายๆกึ่งกึ่งอัตโนมัตินิดหนึ่งนะครับไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยแหละครับที่มันมาสัมพันธ์แล้วก็เชื่อมโยงกับ
ครับ
Hormone ของเรา
อืม
เพราะว่าไอ้ตรงสมองส่วนนี้นะครับมันจะมี ทางเชื่อม
อืม
กับต่อมใต้สมองอันหนึ่งที่ชื่อว่าต่อมพิทูอิทารีนะครับนะที่มันเรียกว่าต่อมใต้สมองเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ตรงใต้สมองพอดีนี่นะครับถ้าได้เกิดดูสมองนี่นะครับไอ้ต่อมนี้มันอยู่ตรงใต้ของสมองส่วนกลางนี่พอดีนะเป็นต่อมเล็กๆเท่าเม็ดถั่วเขียวเองนะครับแต่มีความยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันสร้าง
อืม อืม
Hormone แล้ว Hormone ของต่อมนี้นะครับมัน
อืม
เป็น Hormone ที่ไปควบคุมต่อมไร้ท่ออื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นมันไปสร้าง Hormone ที่ควบคุมไทรอยด์นะครับหรือมันไปสร้าง Hormone ที่ควบคุมรังไข่ควบคุมอัณฑะ
อืม
ควบคุมต่อมหมวกไตอีกทีหนึ่งนะเราเรียกว่ามันเป็น
อืม
Hormone แบบว่า Hormone เขาเรียกว่า tropic อะคือเป็น Hormone สั่งการ
ครับ
หมายความว่าไอ้ Hormone ที่ออกจากต่อมใต้สมองนี่นะมันจะไม่ได้ทำงานด้วยตัวมันเองเลยทีเดียวแต่มันจะทำงานโดยไปสั่งต่อมไร้ท่ออื่นๆให้ทำงานอีกทีหนึ่งนะเหมือนเป็นตัวเป็น
อืม
Hormone ผู้ควบคุมอย่างนี้ดีกว่านะเป็นผู้คุมคือตัวมันไม่ใช่เป็นตัว Hormone จริงๆไม่ใช่เขาไม่ได้ออกฤทธิ์จริงๆอย่างเช่น Hormone ที่ไปสั่งงานไทรอยด์มันไม่ใช่เป็น
อืม อืม
Hormone ไทรอยด์แต่มันเหมือนแส้ที่ไปเคี่ยนไทรอยด์คือเหมือนเคี่ยนม้าเนี่ยให้สร้างพลังแรงม้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ อืม ให้ควบให้เร็วขึ้นนะอะไรเงี้ย
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ต่อมไร้ท่อทั่วร่างกายส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ไม่ว่าจะเป็นรังไข่ไม่ว่าจะเป็นอัณฑะไม่ว่าจะเป็นต่อมหมวกไตทั้งหลายนี่นะครับก็ถูกควบคุมโดยเจ้า Hormone ตัวนี้ ต่อมใต้สมองตัวนี้นะครับทีนี้ไอ้การควบคุมตรงนี้เนี่ยมันมีทางเชื่อมไง
อืม
นะครับมันมีเส้นประสาทนี่เห็นไหมจากสมองนี่นะครับมาควบคุม ไอ้ตัวต่อมไร้ท่อตรงนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็เลยไม่รู้ว่าบางครั้งที่เราคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ มีรู้สึกความรู้สึกวิตกกังวลหรือเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยระบบประสาทตรงนั้นเนี่ยสารสื่อประสาทมันถูกสั่งการมาที่ต่อมไร้ท่อด้วยแล้วก็ทำให้ Hormone เราแปรปรวนพอเราเครียดมันก็ไปกด Hormone ตัวนู้นไปกระตุ้น Hormone ตัวนี้
อืม
แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยเราไม่รู้ตัวคือถ้าเกิดยังอยู่ในระบบของประสาทเรายังรู้ตัวในบางอย่างนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่พอมันลงมาที่
อืม
Hormone ปุ๊บเราไม่รู้ละ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเครียดปุ๊บประจำเดือนกระฉึกกระฉักผิดปกติเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงเราไม่ได้สั่งให้ประจำเดือนผิดปกติแต่สมองมันสั่งไปเรียบร้อยโดยสั่งเหมือนติดใต้สำนึกโดยเราไม่รู้ตัวนะครับหรือทำให้
อืม ครับ
Hormone แห่งความเครียดทำงานมากขึ้นทำให้ผิวคล้ำนะทำให้เป็นฝ้าทำให้เป็นกระขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับหรือทำให้ไทรอยด์ทำงานลดต่ำลงก็ทำให้
อืม ครับ อืม อืมระบบเผาผลาญไม่ดี
ระบบเผาผลาญไม่ดีก็อ้วนง่ายมากขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับดังนั้นเนี่ยเราพบว่าหลายคนเนี่ยที่มีสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
อืม อืม
สาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดมาจาก สมองของตัวเอง
นี่แหละ
ควบคุมวิธีคิดตัวเองไม่ได้
แล้วทำให้ Hormone เปลี่ยน
balance ความเครียดไม่ได้
ครับ
แล้วจุดเชื่อมของมันเนี่ยนิดเดียวเองมันเหมือนชายแดนที่แบบว่าพอเราคิดไปคิดมามันเผลอแวบหนึ่งมันส่งปุ๊บมาที่ต่อมใต้สมองต่อมใต้สมองสั่ง
อืม
Hormone ปุ๊บทั่วร่างกายเลยทีนี้ออกได้ทั่วร่างกายเลยดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับที่วันนี้อยากเล่าให้ฟังเพราะอยากให้รู้ว่าสมองกับ
อืม
Hormone และร่างกายเนี่ยมันทำงานอย่างใกล้ชิดกันเกินกว่าที่เราจะรู้ได้
อืม ครับ
ดังนั้นเราต้องระมัดระวังต้องระมัดระวังต้องมีสติต้องควบคุมความคิดของเราให้ดีๆแล้วก็ต้องรู้จักที่จะ
อืม
balance ความเครียด
ปล่อยวางนะพี่หมอนะ
ไม่ใช่ปล่อยให้ความเครียดเนี่ยมันทำลายตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็พบว่าความเครียดเนี่ยเป็นแค่วิธีคิดของเราแค่นี้เองอะแต่มันส่งผลมากมายมหาศาลบางทีมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่มันลอยๆอยู่ในอากาศนะ
อืม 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 ครับ
จับต้องไม่ได้แต่มันเปลี่ยนสภาพจนจับต้องได้นั่นเองนะครับ
อืมคือว่าบางคนเนี่ยไปหาเรื่องคิดนะบางคนก็ไม่มีเรื่องอื่นนะทุกอย่าง
ใช่ ใช่
perfect หมดแต่ไปคิดเรื่องลูกบางคนคิดเรื่องสามีเยอะก็ไปนะครับบางทีก็เจออะไรหน่อยก็คิดอีกแล้วนะครับก็ต้องปล่อยวางนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับรู้จักให้อย่างที่พี่หมอบอกว่าจะต้อง
ใช่ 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 อืม
balance ให้อยู่ในสมการที่ไม่เยอะไปไม่น้อยไปไม่อะไร
อืม อืม อืมใช่
นะครับก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าความคิดเราเปลี่ยนนะครับ Hormone ก็เปลี่ยนเพราะว่าสมองมันใช้เยอะ
อืม ใช่
นะครับงั้นช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับกับเรียลิตี้นะครับในการดูแลบูรณปฏิสังขรณ์ผิวน้องรักแร้นะครับเดี๋ยวเราได้ร่วมพูดคุยกับน้องเขาว่าน้องเขามีที่มายังไงนะครับทำไมถึงได้รางวัลนี้
อืม
แล้วรางวัลนี้มันพิเศษแค่ไหนครับ
อืม
เดี๋ยวกลับมาพบกัน
แล้วทำแล้วเป็นยังไงด้วยโอเคครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ